สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ลุยกันในเกมสก้านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมจะมาสุ่ม heatran กันนะฮะผมก็ จะทำทีม meta ธาตุไฟใหม่นะครับเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของเพจโปสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks คุณใต้คลิปองต่างก็สามารถกดช่องกันนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยสำหรับ heatran นะฮะก็ มีสุ่มนะครับกาชาแล้วก็นี่ครับกิจกรรมแจกเพชรด้วยนะ คืนเพชรให้นะครับ740เลยนะต่อ1รอบนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับลดให้ถึง 30% ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะได้สุ่มกาชาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเลยนะเนี่ยโอเค แล้วก็ของรางวัลเนี่ยนะครับที่เราจะได้รับจากการใช้เพชรเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของพวก อะไรเขาเรียกว่าดิสกิลทองใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะจะมีพวกดิสกิลทองอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้2ต่อนะครับ ตอนนี้เพชรมีแค่ 10,000 นะ 10,000 เนี่ยนะครับมันจะสุ่มได้แค่4ครั้งนะ4ครั้งนะครับผม ก็สุ่มไปนะครับแล้วผมก็จะได้เพชรคืนมาก็ได้อีกครั้งเป็น5ครั้งนะนี่ครับไฟที่ผมเล่นอยู่ประมาณนี้นะอันนี้เซิร์ฟ731นะ เดี๋ยวเราจะมีการสับสวิตช์กันนิดนึงนะฮะผมจะทำ meta ธาตุไฟใหม่นะครับเพราะฉะนั้นใน heatran เนี่ยต้องได้นะครับคือผมจะไม่รอรอบหน้านะเอารอบนี้เลยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมสุ่มได้5รอบใช่ไหมครับผมก็เก็บเศษชิปอีกแค่ 1,000 เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีการันตีครับแต่ได้เศษแน่นอน เอาได้แมงกะพรุนไอ้ปลาหมึกแมงกะพรุนนะได้กิวกาดนะฮะโอนิซูซูเมะครับแล้วก็ได้ เศษลูเกียมา10นะครับบัตรจับอีก1ใบนะระดับสูง นี่ครับอย่างที่ผมบอกก็คือของที่เราจะได้รับครับก็จะเป็นในส่วนของเพชรคืนให้นะครับ740นะ ลองมาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ ครั้งที่2แล้วกันเดี๋ยวผมมารับที่หลังนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ทีนึงว่าอะไรได้บ้างนะวันนี้ ก็ได้หลายต่อนะผมได้ประมาณ 3-4 ต่อถึงจะไม่ได้การันตีก็เหอะ ไม่ได้อาสนันมา <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็ตีแรงอยู่นะ แต่เป็นตัวธรรมดานะ เอาได้ยาจีรอนมาครับตัวนี้หายากอยู่นะแต่ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกครับมันไม่มี ability เลยนอกจากตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีอย่างเดียวนะโอเคก็ได้บัตรจับหูได้ ไอหินลีสายฟ้ามา5ก้อนนะ โอเคอยู่นะครับแต่รอบนี้ไม่ได้เศษชิปเลย เรามาดูรอบที่3กันนะครับผมตอนนี้ผ่านไป2รอบ รอบที่3ครับ เหลือสิทธิ์อีก2ครั้ง เอ้าได้สตันด้ามาครับตัวนี้รีวิวไปแล้วนะ ตัวนี้ตีดีนะครับได้บัตรจับเอ้ยได้บัตรจับมา2ใบเหรอ ได้สนามร่างเล็กครับนี่ครับอู้ได้บัตรจับ3ใบนะเฮ้ยคุ้มอยู่นะ บัตรจับ3ใบโอเคเลยนะครับ แจ่มเลยนะครับบัตรจับ3ใบแล้วก็ได้เศษของเมตากรอส5เศษ เอ้าโกดังสัตว์เลี้ยงเต็มอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์โกดังสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งนะครับ ยังเหลือครั้งหนึ่งนะ2,575นะครับสุ่มได้อีก1รอบนะ เดี๋ยวผมรวมๆไปก่อน ปกติผมจะไปวิจัยนะ แต่ว่าตอนนี้มันรีบครับ วิจัยไม่ทันละ สุ่มต่อแล้วกัน กิจมันจะหมดแล้วนะครับผม ออนมาตอน5 ทุ่มเที่ยงคืน มาจัดมาครับ เดี๋ยวมันเลยแล้วมันจะไม่ได้สุ่มครับผมต้องรอประมาณ 2-3 เดือนมันนานเกิน คือถ้าเกิดว่าผมเก็บเศษชิป 1,000 ได้ก่อนผมก็จะเอามาใช้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็กดมาแล้ว4ครั้งนะครับตามมาตรฐานเพชรที่เรามีนะ การันตีเหลือประมาณ 4,000 มั้งเนี่ย เอ้ยเหลืออีก3นี่ไงเดี๋ยวกดรับของก่อนแน่นอนครับตรงนี้ได้ละ 10,000 เพชรนะครับนี่พอดีเกินไปหน่อยนึงเกินเพราะเราไปสุ่มเพชรไงสุ่มวงล้อเพชรนะฮะโอเคเดี๋ยวรับเลยนะครับรับไป เราจะได้เพชรคืนอยู่ราวๆ 2,500 นะ 2,500 นี่ครับรวมของเก่าก็เป็น 3,000 กดได้อีกรอบนึงไหมถ้าเกิดว่าเรากดรอบนี้เราก็ได้เศษฮีทราน100ใส่เลยนะแล้วเราก็ไปหาเศษชิปทั่วไปแค่1,000เดียวเองนะครับผม ถ้ากดตรงนี้เสร็จในการันตีจะเหลือประมาณ 5,000 นั่นแหละ รอบหน้าเรามากดอีก2ครั้งเราก็ได้เทพตัวใหม่เฮ้ยได้ตัวโลงมา โลงฟาโลมานะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับปั่นป่วนโคตรดีนะฮะ เฮ้ยโอ้เอลฟี่ครับเห็นพื้นทองตกใจเลยครับ โอเค เอาคนนั้นกล้ามานะครับโอเคเอ้ยได้ตัวนี้นะครับหายากนะ โอเคได้ประจับมาอีกใบหนึ่งนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับสุ่มกาชา5ครั้งนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ100เศษนะครับยังไม่การันตีนะรอบหน้าการันตีแต่ว่า กดมาก่อนครับอยากได้เพราะว่าไม่อยากรอแล้วนะฮะเสียเวลามากนะครับ ยังไงก็ต้องทำ meta ทีมไฟใหม่นะครับแล้วก็ meta ตัวสุดท้ายเนี่ยคือใต้ดินนะเดี๋ยวรอใต้ดินก่อนนะครับ คือตัวเนี้ยอาจจะเอามาแทนบาเซฟารอนนะ แล้วก็พอใต้ดินมาก็เอาใต้ดินมาแทนกราดอน รับไปนะครับ ตอนนี้เพชรมี 1,299 นะ เนี่ยถ้าเกิดหาเพชรได้เพิ่มนะนี่ก็สามารถที่จะผสมต่อครั้งที่6ได้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวย่อยเศษก่อนย่อยเศษเต้ทิ้งนะครับ ผมจะเอาเฉพาะเศษลูเกียเก็บไว้เท่านั้น ใต้ดิน128นะครับพี่ทายมี100นะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันได้ตรงนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยมันไปนะฮะสบายๆนะครับผมก็เดี๋ยวรอครบแล้วค่อยมากดเรียกใช้งานกันอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเคผมก็ก่อนจะจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ